ภิคุในธรรมวินัยนี้เว้นขาดจากการทำเดรัจฉานวิชามหาราชอีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพราหมณบางพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธ,ธาแล้วท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้คือทำนายอวัยวะทำนายตำหนิทำนายลางดีลางร้ายทำนายฝันทำนายลักษณะ ทำนายหนูกัดผ้าทำพิธีบูชาไฟทำพิธีเบิกแว่นเวียนเทียนทำพิธีซัดแกลบบูชาไฟทำพิธีซัดรำบูชาไฟทำพิธีซัดข้าวสารบูชาไฟทำพิธีเติมเนยบูชาไฟทำพิธีเติมน้ำมันบูชาไฟทำพิธีเสกเป่าบูชาไฟทำพลีกรรมด้วยโลหิตเป็นหมอดูอวัยวะดูลักษณะที่บ้าน ดูลักษณะที่นาเป็นหมอปลุกเสกเป็นหมอผีเป็นหมอลงเลขยันคุ้มกันบ้านเรือนเป็นหมองูเป็นหมอยาพิษเป็นหมอมลงป่องเป็นหมอรักษาแผลหนูกัดเป็นหมอทายเสียงนกเป็นหมอทายเสียงกาเป็นหมอทายอายุเป็นหมอเสกกันลูกศรเป็นหมอทายเสียงสัตว์ส่วนพิกุในธรรมวินัยนี้เว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิต โดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจชานวิชาเห็นปานนี้เสียแล้วแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพรามบางพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจชานวิชาเห็นปานนี้คือทายลักษณะแก้วมณีทายลักษณะผ้าทายลักษณะไม้พลองทายลักษณะสตรา ไทยลักษณะดาบไทยลักษณะสอนไทยลักษณะธนูไทยลักษณะอาวุธไทยลักษณะสตรีไทยลักษณะบุรุษไทยลักษณะกุมารไทยลักษณะกุมารีไทยลักษณะธาตุไทยลักษณะทาสีททยลักษณะช้างไทยลักษณะม้าไทยลักษณะกระบือไทยลักษณะโคอุสภะไทยลักษณะโคไทยลักษณะแพะ ทายลักษณะแกะทายลักษณะไก่ทายลักษณะนกกระทาทายลักษณะเฮียทายลักษณะตุนทายลักษณะเต่าทายลักษณะมรึกส่วนพิกุในธรรมวินัยนี้เว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจฉันวิชาเห็นปานนี้เสียแล้วแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะ ที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้คือดูเลิกยาตราทัพว่าพระราชาจักยกออกพระราชาจักไม่ยกออกพระราชาภายในจักยกเข้าประชิดพระราชาภายนอกจกถอยพระราชาภายนอกจักยกเข้าประชิดพระราชาภายในจกถอยพระราชาภายในจกมีชัย พระราชาภายนอกจากปราชัยพระราชาภายนอกจากมีชัยพระราชาภายในจากปราชัยพระราชาพระองค์นี้จากมีชัยพระราชาพระองค์นี้จากปราชัยเพราะเหตุนี้เหตุนี้ส่วนภิกขุในธรรมวินัยนี้เว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรจชานวิชาเห็นปานนี้เสียแล้วแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้คือทำนายว่าจะมีจันทร์ะคราดจะมีสุริยคราดจะมีนักสัตคราดดวงจันทร์ดวงอาทิตย์จากโคจรถูกทางดวงจันทร์ดวงอาทิตย์จากโคจรผิดทางดาวนักสัตว์จากโคจรถูกทาง ดาวนักสัตว์จากโคจรผิดทางจากมีอุกาบาตจากมีดาวหางจากมีแผ่นดินไหวจากมีฟ้าร้องดวงจันทร์ดวงอาทิตย์และดาวนักสัตว์จากขึ้นจากตกจากมัวหมองจากกระจ่างจันทรคราดจะมีผลเป็นอย่างนี้สุริยคราดจะมีผลเป็นอย่างนี้นักสัตวคราดจะมีผลเป็นอย่างนี้ ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์โคจรถูกทางจกมีผลเป็นอย่างนี้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์โคจรผิดทางจกมีผลเป็นอย่างนี้ดาวนักสัตว์โคจรถูกทางจกมีผลเป็นอย่างนี้ดาวนักสัตว์โคจรผิดทางจกมีผลเป็นอย่างนี้มีอุกกาบาตจกมีผลเป็นอย่างนี้มีดาวหางจกมีผลเป็นอย่างนี้แผ่นดินไหวจกมีผลเป็นอย่างนี้ ฟ้าร้องจักมีผลเป็นอย่างนี้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์และดาวนักษัตว์ขึ้นตกมัวหมองกระจางจักมีผลเป็นอย่างนี้ส่วนพิกุในธรรมวินัยนี้เว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัรฉานวิชาเห็นปานนี้เสียแล้วแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะ ที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้คือทำนายว่าจกมีฝนดีจกมีฝนแรงจกมีอาหารหาได้ง่ายจกมีอาหารหาได้ยากจกมีความเกษมจกมีภัยจกเกิดโรคจกมีความสำราญหาโรคมีได้หรือคำนวณเลิกยามคำนวณดวงชะตาจับยามแต่งกาบ โลกายัตศาสตร์ส่วนพิกุในธรรมวินัยนี้เว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้เสียแล้วแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพรามบางพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรจฉานวิชาเห็นปานนี้ คือให้เลิกอ,อาวาหะมงคลให้เลิกวิวาหะมงคลดูเลิกเรียงหมอนดูเลิกอย่าร้างดูเลิกเก็บทรัพย์ดูเลิกจ่ายทรัพ์ดูโชคดีดูเคราะร้ายให้ยาพดุงคันไร้มนให้ลิ้นกระด้างไร้มนให้คางแข็งไร้มนให้มือสัน่นไร้มนไม่ให้หูได้ยินเสียงเป็นหมอทรงกระจกเป็นหมอทรงหญิงสาว เป็นหมอทรงเจ้าบวงสวงพระอาทิตย์บวงสวงเท้ามหาพรหมไร้มนพ่นไฟทำพิธีเชิญขวัญส่วนภิกุในธรรมวินัยนี้เว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้เสียแล้วแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพรามบางพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัรฉานวิชาเห็นปานนี้คือทำพิธีบนบานทำพิธีแก้มนไร่มนขับผีสอนมนป้องกันบ้านเรือนทำกระเทยให้กลับเป็นชายทำชายให้กลายเป็นกระเทยทำพิธีปลูกเรือนทำพิธีบวงสวงพื้นที่พ่นน้ำมนรดน้ำมนทำพิธีบูชาไฟปรุงยาสำรอก ปรุงยาถ่ายปรุงยาแก้ลมตีขึ้นเบื้องบนปรุงยาแก้ลมตีลงเบื้องล่างปรุงยาแก้ปวดศีรษะหุงน้ำมันหยอดหูปรุงยาตาปรุงยานัดปรุงยาทาให้กัดปรุงยาทาให้สมานป้ายยาตาทำการผ่าตัดรักษาเด็กใส่ยาฉะแผลส่วนพิกุในทมวินัยนี้เว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิต โดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจชานวิชาเห็นปานนี้เสียแล้วแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งมหาราชพิขุสมบูรณ์ด้วยศีลอย่างนี้ย่อมไม่ประสบภัยแต่ไหนไหนเลยเพราะศีลละสังวรนั้นเปรียบเหมือนกษัตริย์ผู้ได้มุรธาพิเศษกำจัดราชสัตตรูได้แล้วย่อมไม่ประสบภัยแต่ไหนไหนเพราะราชสัตรูนั้นมหาราช พิกุก็ฉันนั้นสมบูรณ์ด้วยศีลอย่างนี้แล้วย่อมไม่ประสบภัยแต่ไหนๆเพราะศีลสังวรนั้นภิกุสมบูรณ์ด้วยอริยะศยีลขันนี้ย่อมได้เสวยสุขอันปราศจากโทษในภายในมหาราชด้วยประการดังกล่าวมานี้แลพิกุชื่อว่าเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีล